ปาดสะออนเห็ดขี้อ้อยหรือเห็ดกากอ้อยเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูสะออนก็เจ้าไปเก็บ เพิ่นถ่ายมาฝากก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆพี่น้อง <laughs> พี่ๆเพิ่นไปเก็บมาให้เบิ่งเพิ่นเก็บภาพบรรยากาศพี่นะทุกคนมันจะขึ้นตามกองของกาบอ้อยเนาะที่เขาไม่เอาแล้วตามโรงงานน้ำตาลโรงงานอะไรที่เขาไม่เอาแล้ว ถ้าส้มพากผิดยังไงก็ให้ข้อมูลผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อโอ้ยสุดลูกหูลูกตาทุกคน มันเป็นปุ๋ยเอ่อชีวภาพอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนปุ๋ยจากธรรมชาตินี่แหละ มันหมักหมมหมักหมมแล้วเกิดเป็นเชื้อราแล้วเป็นเห็ด เขาเอิ้นเห็ดขี้อ้อย หรือว่าเห็ดจากกาบอ้อย
ยายนิดบอกว่าอยากได้มาใส่นาอยู่ ตาประวิตรก็อยากได้มาใส่นาอยู่ว่าซั่น เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยใส่นากะสิเข้างามว่าซั่น น่าจะดีตามที่เพิ่นว่า สะออนเห็ดคัก ป๊าด
พุ้นน่ะ เขาเจ้าได้หลายหลายสะออนป๊าดพุ้นน่ะ เรียกสะออนบ่ทันได้เซาเลยทุกคน สะออนเป็นตาเป็นตาพุ้นน่ะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือได้เยอะ เหนือกว่าอย่างอื่นก็คือการล้างเห็ดนี่แหละทุกคน มา มาชมการล้างเห็ดเด้อ มีหลายคนหลายแผนก ต่อไปทุกคนจะดูการล้างเห็ด <laughs> ที่อลังการงานสร้าง มีหลายคนในแผนกนี้ เริ่มต้นจากนี่เลย น้ำแรกเอาใส่ตะกร้าแบบนี้ เอาเห็ดใส่ตะกร้า แล้วเอาตะกร้าไปล้างน้ำ ทั้งแบบนี้เลยทุกคน จุ่มปุดจุ่มปุดเลยไหม จุ่มปุดจุ่มปุดแล้วก็ฉีดน้ำใส่สายยางให้มันผ่านตะกร้าไปนิดนึง <laughs> สะออนเห็ดเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เจ้าได้หลายหลาย มันออกดีดีเด้ โอ้ อยากไปเก็บอยู่แต่อันสู้แดดบ่ไหว ย่านเป็นอย่างอื่น <laughs> ทุกคนจูมนี้ดูจูมนี้ มูนี่มูนี่จูนพูนอยู่ โอ้ยสะออน
ถามน้องเพิ่นอยู่ไปมื้อใดสิไปเก็บนำ โอ้ยอย่าไปเถาะ เห็ดมันสิวายว่าซั่น มันสิเหมิด ไปเบิ่งบัดนี้
นี่นวัตกรรมในการล้างเห็ดทุกคน <laughs> เบิ่งเด้อบัดที่นี่ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน อีกน้ำหนึ่งก็เสร็จแล้ว อันนี้คืออันหลังจากที่ไปใส่ตะกร้ามาน้ำแรก อันนี้เป็นน้ำที่สอง ตัดไอ้ที่มันดำๆออกเนาะ มันก็จะเหลือแต่ที่แบบอวบอ้วนแบบนี้ ที่เห็ดเหลือเท่านี้นะทุกคน โอ้ย สัวก็เจ้าสิได้เด้อทุกคนเอ้ย อย่าไปต่อราคาโดยเด็ดขาด ให้เพิ่นไปโลด เพิ่นว่าเท่าใดน่ะ สัวเพิ่นสิได้มาให้เฮากิน ส้มสั่งทุกวันเลย วันละสองหมกสองหมก <laughs> เพิ่นเฮ็ดมาให้กินเรียบร้อย
พร้อมเอาใส่ปากเลย โอ้ ทุกคน มันรสชาติดี เพราะว่าส้มชอบกินหมกเนาะ หมกเห็ดใส่ลูกโดดด้วย ทุกคน มันอร่อยมาก คนควรจะลองนะ แต่ส้มอยากไปเก็บสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยู่ เดี๋ยวจะชวนยายนิดไป บ๊ายบายเด้อทุกคน